Happy birthday to you วันนี้วันเกิดพี่นาเขาด้วยจ้ะเขาก็สิมาแอบมาสะพายพี่นานาด้วยจ้ะด้วยการเอ่อเอาของขวัญไปให้แล้วก็แห่เลยเด้อจ้ะ
นี่ถือว่าเนี่ยพี่พี่ผมดูลูก
เดี๋ยว เข้าไปก่อนนะจ้ะ นานาที่บอกเปิดมองพี่ ไม่ มีอะไรนะ โอ๊ย มา ลุ่งกันเลยนะจ้าว่าข้างในนี่ที่มาตังเอาไห่มีอย่างอยู่ในนี่เดี๋ยวจ้า มาเริ่มกันเลย แกะซอยเนี่ย อ๋อดึงตรงบอโอเค
ดึงตรงโบ แกะได้โบนะ
แกะได้แกะได้
โอเค
เขาก็มาเริ่มกันเลยด้วยจ้า
เดี๋ยว
เปิดได้อยู่
นี่แล้วก็ดึงเชือก
เดี๋ยวจะว่านี่คืออีหยัง คืออีหยังอ่ะ เปิด คือตุ้มหูเด้อจ้า ว้าวคืออีหยัง
เดี๋ยวจ้าที่ของควรที่ได้แบบ
สุดยอดมากเลยเด้อ
ใช่เหมือนกันเดี๋ยวจ้า ก็เมื่อนี้ก็วันเกิดพี่นานา ขอให้เอ่มเป็นเด็กดีของพ่อแม่และก็ขอให้บ่ บ่ บ่บ่เป็นเด็กดื้อขอให้ เป็นเด็กดี ขอให้ เอ่อฮักกัน ก็ขอให้สุขภาพดี
จ้าดู
Happy birthday to you.
ห้องแม่ห้อง ร้องเป็นไหม
Happy birthday, happy birthday,
เคยร้อง ร้องเป็นกับเขาไหม โอ้แสดงว่าบ่เคยจัดจักเทื่อ
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ หมอนี่บ่เคยจัดวันเกิดจักเทื่อ
อีกรอบนึง Happy birthday
Happy birthday to
เนี่ย
to you.
บ่เคยเออบ่เคยจัดจักเทื่อ
Happy birthday to
ตาสงสาร
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
สุขสันต์วันเกิด
To you อธิษฐาน
สุขสันต์วันเกิดยังตัง
อ่ะสุขสันต์วัน
บอกด้วย
สุขสันต์วันเกิดพี่นานา
เกิด สุขสันต์วันเกิดนะนะเรียนหนังสือเก่งๆ
เอาป้าเพลงเห็นยังยังบ่ได้
เอาไหมเอาไหม
เอาจุดจุดจุด
ฟัง
เออพี่นานะเป่าว่าตังก็ไปเป้าของเขา
จุดไหมจุดไหม
เอาก็อยากฟัง
ตัง
ตังเลยเป้า
ให้พี่นะนะ
เอาอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานก่อนอธิษฐาน
เอาเอานานา โอ้ยตาเจี๊ยบ
อธิษฐานสาธุ
เอาไว้มันเกิดจากของเลยเป้าให้ยัง
เอาต่อได้
หนู
เป่าแรงๆเป่าแรงๆเอ้ย
เอ้ ยให้มาตังแน่มาตังก็อยากเป่าคือกันอย่าเป่าทิพย์
เอาให้มาตังเป่าเนี่ยเอาอ้าวสุขสันต์วันเกิดพี่นานาให้น้องมาตังเป่าให้พี่นานาสุขสันต์วัน
อ่ะ
มันคือเป้า
เกิดอ้าว
ตังตัง
ไปแล้วสุดนึงอ่ะ
เอามาตังเป้าเย็กมาเนี่ย
อ้าวเป่าเลย
อธิษฐานตัง
เป้าแล้วโอ้ยจะเฮ็ดน้ำลายตกเด้อ
เป่าแงเป่าแง
เออ
เอ้ ยเอาพี่นานามาแม่
อ่า
เปิดไฟโอ้ย
มาตังเร็ว
เปิดพัดลม
เออเดี๋ยวพี่นานาปาดก่อน
ปาดให้มันถือข้าวเด้อ
นะขอปากน้ำ
เดี๋ยวให้พี่เขาตัดก่อนนะ
ขอดูหน่อยนะเอาเมฟออก
โอ้กระดูชื่อตัวต่อ
โอ้